โอเควันนี้ก็มาเช็ครั่ว แอร์ซัมซุงนะฮะลูกค้าแจ้งว่าแอร์ไม่เย็น นะครับ ปรากฏว่าอัดในโตเข้าไปปุ๊บ ในโตไปแค่ร้อยเดียวก่อนนะนี่เลย รั่วที่จุดนี้เนี่ยจะมีรอย เทปพันอยู่นะแสดงว่าจุดที่ต่อท่อน้ำยานะจุดนี้นะ น้ำมันชุ่มเลยนะ แล้วก็ได้ยินเสียงเนี่ยฟู่ๆเนี่ย โอ้นี่ไงจุดต่ออยู่นี่ นี่ฮะรั่วที่จุดต่อท่อน้ำยานะครับ นี่ฮะ แสดงว่าเชื่อมไม่ดีนะครับผม ถ้าเชื่อมดีนี่ไม่มีทางรั่วนะครับ ทีนี้นะฮะรั่วตรงรอยเชื่อมนะ นี่เดี๋ยวจะเอาสบู่พอกดูนะ เห็นไหมฮะดันฟุบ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 เลยเห็นไหมฮะ เนี่ย ดันฟุบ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 เลยนะฮะ หลังจากเราแก้ไข รอยเชื่อมใหม่แล้วนะฮะเชื่อมใหม่แล้วนะฮะ แก้ไขเลยต้องแก้ไขทั้งสองจุดให้เลยนะฮะ อ่า แล้วก็ปล่อยให้มันเย็นตัวลงด้วยอากาศนะครับไม่ต้องใช้น้ำลูบ การที่เราใช้น้ำลูบเนี่ย ความร้อนเวลามันเจอความเย็น แบบเฉียบพลันกระทันหันเนี่ยมันจะเกิดรอยร้าวขึ้นภายใน รอยเชื่อมนะครับ มันจะทำให้เกิดเป็นตามดเล็กๆขึ้นมาได้อีก น้ำยาก็จะรั่วอีกนะเพราะนั้นเราต้องปล่อยให้มันเย็น ตัวลงด้วยอากาศของมันนะครับ ใจเย็นๆนิดหนึ่งนะฮะในการซ่อมรั่วนี้ โอเคหลังจากนั้นแล้วเดี๋ยวพอมันเย็นตัวลงแล้วเนี่ยเราก็จะใช้ ก๊าซไนโตรเจนอัดเช็ครอยรั่วที่รอยเชื่อมเราอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะหลังจากเรา แก้ไขรอยเชื่อมใหม่แล้วนะฮะก็จะเช็ครั่วที่รอยเชื่อมอีกครั้งหนึ่งโดยอัดก๊าซไนโตรเจนเข้าไปในระบบที่สามร้อย พี เอส ไอ นะโดยประมาณ นะครับ นี่เป็นรอยเชื่อมที่เราได้แก้ไขไป นะครับ ก็เหมือนเดิมฟองสบู่ พอกครับผม อ่า ฟองสบู่พอกเข้าไป นะครับ โอเคนะครับ นี่ นิ่งนะฮะ ไม่มีก๊าซไนโตรเจนดันออกมา ถือว่าผ่าน นี่ท่อสองหุ่น ดูรอยเชื่อม โอเค นิ่งนะ โอเคนะครับผม ผ่านครับ เดี๋ยวก็ vacuum แล้วก็เติมน้ำยาครับผม หลังจากเรา vacuum เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ เติมน้ำยา โดยการชั่งน้ำหนักนะครับ เพราะตัวนี้เป็น สี่หนึ่งศูนย์ นะฮะ ที่ nameplate เนี่ยให้ให้เติมอยู่ที่ หนึ่งพัน กรัม หรือ หนึ่ง กิโลกรัมนะฮะ โอเค ตอนนี้เราก็เติมไปที่ หนึ่งพันสามสิบแปด กรัมนะครับ เกินไปเล็กน้อยมีปัญหาครับผม โอเคนะครับ โอเค ตอนนี้คอมเพรสเซอร์เดินเต็มที่แล้วนะฮะ น้ำยาก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบห้า นะครับผม โอเคนะครับ